ครับสวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ใบโฉนดขุดแดงนะครับติดกับคลองส่งน้ำ เป็นคลองน้ำฝนนะครับ อนาคต เป็นคลองส่งน้ำแน่นอนนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย เป็นคลองใหญ่นะครับคลองใหญ่มากเลย นะครับความกว้างประมาณ ใช้คำว่าประมาณสิบเมตรนะครับ ประมาณสิบเมตรนะครับมีเพื่อนบ้าน เอาไฟฟ้าไฟฟ้าของเราก็อยู่ตรงข้ามนะครับตรงข้ามคลองต่อได้เลย ไฟฟ้าประปาอยู่ตรงข้ามนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับลักษณะแบบนี้ นี่คือทิศตะวันตกของแปลงที่ดิน นะครับ นี่คือทิศตะวันตก ของแปลงที่ดินติดคลอง นะครับขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังเป็นถนนลูกรัง นะครับยังเป็นถนนลูกรัง บนคันคลองนะครับ เป็นทางสาธารณะที่ดินของเราก็คือแปลงนี้เลย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หน้ากว้าง ติดคลองนะครับสองร้อยเมตรนะครับ ด้านทิศเหนือคือด้านนี้นะครับคือด้านนี้เลย จะให้ดูนะครับ ทางด้านเหนือก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ทิศเหนือ ประมาณสองร้อยเมตร วัดโรงเรียนนะครับอยู่ตรงนู้นเลย นู้นเลยนะครับวัดโรงเรียนนะครับใช้คำว่าประมาณ จากแปลงที่ดินนะครับก็ไกลอยู่นะครับใช้คำว่าประมาณหนึ่งกิโลเลยนะครับ ใช้คำว่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็ห่างอยู่พอสมควรนะครับวัดกับโรงเรียน ที่ดินของเรา อยู่ในเขตอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าของได้บอกค่ายไว้ไร่ราคาราคา พร้อมหักโอนไร่ละหนึ่งแสนสองหมื่นบาท หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับจำไม่ผิด ก็จะมีหลักเขตนะครับหลักเขตสี่ด้านนะครับเจ้าของ ได้ปักไว้ ที่ดินของเราทั้งหมดยี่สิบเจ็ดไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดตารางวาโดยประมาณนะครับ หนึ่งไร่ เอ่อยี่สิบเจ็ดไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดตารางวาเป็นใบโฉนดคุดแดงหมายเลขโฉนด หนึ่งสองสามแปดเจ็ดนะครับเลขโฉนดหนึ่งสองสามแปดเจ็ด จดไว้ได้เลยนะครับหมายเลขโฉนด เดินทางมาดูด้วยตนเองนะครับหนึ่งสองสามแปดเจ็ดนะครับ อันนี้ข้อมูลจากเจ้าของที่ดินนะครับได้ให้ไว้นะครับ เป็นการซื้อขายเท่านั้นนะครับหนึ่งสอง สามแปดเจ็ดหมายเลขโฉนดนะครับ จับ Google มาได้เลยนะครับตามหมายเลขโฉนดหนึ่งสองสามเจ็ด เอ่อหนึ่งสองสามแปดเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน สามสิบเจ็ดตารางวาโดยประมาณนะครับไร่ละหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ทุนท่านใดอยู่ในงบของท่านนะครับ เกี่ยวกับ รักในด้านการเกษตรทำไร่ทำนา นะครับ ซื้อทิ้งไว้เก็งเก็งกำไรได้เลยนะครับ เพราะว่าอนาคตของใหญ่เส้นนี้นะครับ อาจจะมีโครงการที่จะมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ ต่อจาก เขื่อนกระเสี้ยวด่านช้างหรือ มาจาก เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ มีอนาคตนะครับ มีอนาคตนะครับ ผู้ใหญ่บอกว่ามีอนาคตแน่นอน นี่คือ อ ริมเขตนะครับ ติดกับคันคลอง ไม่แพงเลยนะครับ ที่ดินลักษณะแบบนี้เป็นใบโฉนดคุดแดงราคาพร้อมหักโอน ค่าภาษีเจ้าของออกทั้งหมดนะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองปิงอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตำบลหนองปิงนะครับ อยู่ในเขตตำบลหนองปิงอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรี ก็จะมีเพื่อนบ้านรอบทิศทางนะครับ อากาศร่มรื่นปลอดโปร่งนะครับ อากาศร่มรื่นปลอดโปร่งนะครับ ห่างฟาร์มไก่นะครับ ย้ำว่าห่างฟาร์มไก่นะครับ เนี่ยคือที่ดินของเรานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อากาศรอบๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ครับ โอเคนะครับ